ใช่ครับซื้อบ้านแล้วครับซื้อบ้านมาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยก็ซื้อตั้งแต่นิทานพันดาวออนแรกๆเลยอย่างเงี้ยผมก็ผ่อนปกตินี่แหละก็อยากมีบ้านของตัวเองเพราะผมไม่อยากเช่าคอนโดแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคการมีบ้านมันอาจจะเป็นส่งผลในอนาคตว่าผมต้องตั้งใจทำงานมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะไปผ่อนบ้าน จริงๆแล้วก็เหงาไงตอนช่วงโควิดไม่ได้ไปไหนก็เลี้ยงแมว CF แมวมาเลี้ยง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสรุปก็3ตัวเลยครับตอนนี้ บ้านก็ปกติดีครับแค่รกกว่าเดิมไม่มีเวลาเก็บเลยครับ ใช่
แล้วทำไมนักแสดงซีรีส์วายก็ต้องเป็นทาสแมวกันทุกคน
นั่นน่ะสิผมก็งงเหมือนกันทุกคนเลี้ยงหมดเลยอะ ใช่ ผมว่าแมวเนี่ยเป็น แคทแบบเขาเรียกว่า บำบัด บำบัดความแบบความเศร้า ความเหนื่อยล้าของเราในการแบบทำงานอะไรเงี้ยเมื่อเจอแมวก็เล่นกับแมวน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็ช่วยได้นะจริงๆข้างแมวเหรอผมว่าผมนะ ผมว่าเท่าๆกัน
ตัวใหม่มาแล้วใช่ไหม
สามตัวแล้วครับตอนนี้ก็ผมเท่าๆกันแหละฮะเพราะว่ามิกก็เป็นเรียนสัตวแพทย์ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็อยากศึกษาอย่างแบบจริงจังอะไรเงี้ยศึกษาแมวผ่าตัดแมวไม่ใช่ ก็ผมว่าเขาเป็นทาสแมวตั้งแต่ตอนเด็กๆอยู่แล้วที่จากที่เขาเคยเล่าให้ฟังส่วนผมเนี่ยเหมือนกันครับเป็นทาสแมวตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าด้วยความว่าโควิดอะไรเงี้ยก็เลยเทปแมวมาเลี้ยงติดใจเลยครับจากตัวหนึ่งเป็นสองตัวสองตัวเป็นสามตัว เออโอ้โหเสียค่าเสียหายไปหลายแสนเหมือนกันทำบ้านแมวอย่างเงี้ย250,000ก็รักไงก็ต้องเออสร้างที่ทางให้เขาอยู่เป็นระบบระเบียบอะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำแมวกระจกแมว ดับกลิ่นห้องน้ำมีต้องมีสามอันนะเพราะว่ามีสามตัวคนละอันอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยวแย่งกันน้ำก็มีสามอันเป็นน้ำพุแมวอะไรอย่างเงี้ยใช่
ว่าถ้าป่วยต้องไปให้มีรักษา
ไม่กล้า
ดูสิหน้าเหมือนเขาเป็นสัตวแพทย์นะ
ยัง เราเขามีใบก่อนดีกว่าแต่เขาอะเคยผมอะเคยปรึกษาเขาเหมือนกันว่าแมวอาการเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรเปล่าบอกว่าไม่เป็นอะไรหรอกมันเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะพฤติกรรมธรรมดาของสัตว์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
ติดบ้านไปเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ติดบ้านนะ
ช่วงนี้เราได้กลับบ้านมาบ้านต่างจังหวัด
จากจังหวัดไม่ได้กลับเลยครับงานทุกวันเลยไม่มีเวลากลับเลยอะ ใช่
ที่บ้านว่ายังไงบ้างพอเขาทุกอย่างมันเป็นแบบว่า
เขา ก็อ๋อเขาก็ดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่สาวก็แบบ congrats อะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่แบบว่านั่งทำอะไรก็ไม่รู้อยู่ในห้องทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยมาแบบ มาสร้างกำลังใจให้คนแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้คนได้อะไรเงี้ยก็เขาก็ happy ด้วยครับ